คุณก๊อตปวีณ พัววิจิตรปัญญาครับ ทยอยมานะครับแล้วก็แฟนคลับมากมายนะครับความน่ารักสดใส colorful ครับบอกเลยว่าแฟนๆให้การสนใจเยอะมากๆแฟนๆให้การตอบรับดีมากๆกับ The Movie Save Love เกมชนคนโสดเรื่องนี้นะครับเราจะได้ดูกันในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้หรือว่าเข้ากับเดือนแห่งความรักนี้อย่างแน่นอนครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับทุกท่านครับเพราะว่าวันนี้นอกจากจะได้พบกับนักแสดงทุกคนแล้วนะครับพบกับผู้กำกับแล้วสิ่งที่มิวจะบอกต่อไปก็คือหลังจากนี้นักแสดงของเราแต่ละคนจะออกเดินทางเป็นกรุ๊ปนะครับซึ่ง ในแต่ละคนที่ออกมาไม่ว่าจะมากับใครก็แล้วแต่ไม่ได้การันตีว่าเขาจะร่วมแสดงด้วยกันนะครับเขาอาจจะเล่นกันคนละเรื่องอาจจะอยู่กันคนละเรื่องก็ได้และสำหรับกรุ๊ปต่อไปที่กำลังจะมาครับ เงียบก็บ่นสวัสดีครับสวัสดีครับต้อนรับสู่ Red Carpet ของเรานะฮะเสียงกรี๊ดตอบรับมากมายอย่างไม่น่าเชื่อ โอ้กรี๊ดดังมาก อันนี้จริงเหรอ เป็นในเรื่องของมิสเตอร์อีฟ ครับขอเชิญทุกท่านพบกับเฌอปรางเฌอปรางอารีกุลและมิวสิกแพรวาสุธรรมพงศ์ครับขอเสียงปรบมือครับ สวัสดีครับเฌอปราง สวัสดีครับมิวสิกสวัสดีเหมือนที่บอกไปว่าการมาด้วยกันไม่ได้หมายความว่าทั้งสองท่านจะเล่นเรื่องเดียวกันนี่คือสิ่งที่แฟนๆรอลุ้นอยู่ แล้วก็แฟนๆน่าจะทราบกันบ้างแล้วว่ามีนักแสดงท่านไหนที่ได้มาเล่นบ้างนะครับสำหรับคอนเทนต์ไทยของเราสำหรับ Next on Netflix Thailand นะครับ จากตัวอย่างคลิปที่ทาง Netflix ได้ลงไว้ให้ดูก็ทำให้แฟนๆน่าจะได้ติดตามกันในวันนี้อย่างมากมายเลยทีเดียว ระหว่างนี้เรารอเฌอปรางกับมิวสิก นะครับถ่ายรูปก่อน และก็ นักแสดงทุกท่านก็จะทยอยไปพบกับพี่ๆสื่อมวลชนครับก่อนที่จะเข้าร่วมงานของเราสำหรับ line up อย่างเป็นทางการ ค่ะ line up อย่างเป็นทางการในเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป ซึ่งนุ้ยก็จะอยู่ ดูแล บริการทุกท่านด้วยนะคะตั้งแต่ตอนนี้จนถึงจบงานเลยทีเดียวครับ วันนี้ต้องบอกว่ามากันง่ายๆที่จะรวมตัวทั้ง3ท่านได้แบบนี้ในงานอีเวนต์แบบนี้เพราะคงจะต้องได้เห็นในการทาพรมแดงกันบ่อยๆแน่นอนวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ชายครับ ให้พี่ชายยื่นให้พี่ดูแล้วแต่เลยครับรุ่นใหญ่ทำไงก็ได้ครับ พี่ดูครับ พี่หลีต่อครับ เป็นครั้งแรกที่ได้เดินพรมแดงนะครับตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากนะครับเห็นไหมครับที่บอกแล้วว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะได้พบกับรุ่นใหญ่กับพรมแดงแบบนี้กับงานแถลงแบบนี้อะไรครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ร่วมงานกับ
อ่า
สวัสดีค่ะยดาณัฐริยานะคะ ค่ะ
ครับ วันนี้รวมตัวสี่สาวสวยมาในกรุ๊ปเดียวกัน แต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนเล่นเรื่องเดียวกันไหม เดี๋ยวไปรู้ตอน6 โมงเย็นในงานแถลงข่าวของเรานะฮะ วันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมงานกับเราเอาแพ้กันก็ได้ครับ
เรารู้สึกว่าที่เนี่ยมันเป็นความตั้งใจที่ดีและการที่เราได้อยู่ในพื้นที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเกียรติกับเรามาก
เนาะใครก็อยากจะได้ร่วมงานกับ Netflix เนาะ
ๆใช่
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องรอติดตาม6 โมงเย็นรู้กันว่าใครเล่นเรื่องอะไรบ้างเมื่อกี้ลืมบอกเบอร์ไปถ้าหนาวแบบใส่แขนยาวอยู่ คุณหมอ นะครับ แซวเล่นแซวเล่นตื่นเต้นเอาล่ะเชิญทั้งสี่สาวถ่ายภาพที่backdrop ได้เลยครับเชิญครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับหลากหลายรุ่นนะครับที่มาร่วมงานกันในวันนี้ครับยังไงฝากทาง TikTok ทาง YouTube นะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันได้อย่างเต็มที่ก่อนที่เราจะไปพบกันด้านบนของงานของเรากับการแถลงข่าว ประกาศ line up ของเราในวันนี้นะครับ ปี 2024 นี้กับ Next on Netflix Thailand ครับ พบสามท่านไปแล้วนะฮะการันตีแล้วว่าผลงานของ Netflix ของเรามีคุณภาพอย่างแน่นอน เป็นผลงานที่เป็นหน้าเป็นตาของชาวไทยออกสู่ 100 ต้องรอติดตามว่าโปรเจกต์ของพี่เวียคืออะไร บางทีอาจจะไม่มีทั้งสองท่านแต่เป็นลูกที่ทำการแสดงแทน
เล่น ใช่ครับอาจจะหลอกว่าพี่เวียเล่นหรือเปล่าพี่เล่นหรอ
โอเคฝากทิ้งท้ายแล้วกันครับ
ครับผมก็ฝากนะทุกโปรเจกต์ของ Netflix Thailand นะครับผมก็งานวันนี้นะครับทุกคนก็จะได้รู้ว่าที่เราแบบว่าโปรโมทไปเนี่ยสรุปแล้วมันมีอะไรน่าสนใจแล้วก็ นักแสดงแต่ละคนเนี่ยอยู่ในโปรเจกต์อะไรบ้างครับผมก็ฝากผลงานของ พี่เวียด้วยแล้วกันนะครับกับ Netflix รอบนี้ครับผม
ครับ และนี่คือครอบครัวคณารสครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณคร
ๆ ครัับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
เนาะ เดี๋ยวเชิญที่backdrop ได้เลยครับ ไปถ่ายรูปร่วมกันครับ ทั้งครอบครัวเลยครับ คุณเวียนะครับ คุณวิกกี้ แล้วก็น้องลิลินนะครับ เอาละฮะ กันมานานก็เจอกันงานนี้ เอาละฮะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วง สุดท้ายแล้วนะครับซึ่งก็ยังเหลือนักแสดงอีกหนึ่งท่านที่จะมาพบกับทุกท่านนะครับ เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะครับที่รอคอยที่จะมาพบกับแฟนๆ Netflix ทุกๆคนครับ เดี๋ยวตอนนี้เราให้ครอบครัวธนารถได้ถ่ายภาพร่วมกับพี่ๆสื่อมวลชน และระหว่างเดินทางไปก็จะมีพี่ๆสื่อมวลชนมาต้อนรับนะฮะรวมถึงแฟนๆวันนี้มาต้อนรับกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง เพราะนี่คือคอนเทนต์ใครรับ character แบบไหนนะครับต้องติดตามให้ดีนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าบางเรื่องเนี่ยเขายังไม่เปิดตัวนักแสดงเลยมันก็เลยยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าใครเล่นเรื่องอะไรบ้าง บางเรื่องยังเห็นเป็นแค่เงาเงาอยู่เลยครับ นะฮะเพราะฉะนั้นต้องติดตาม 6 โมงเย็นเป็นต้นไปรู้แน่นอนว่าใครอยู่เรื่องไหนและจะได้คอยตามเชียร์กันนะครับและมาถึงสุดท้ายครับ บุคคลท่านนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มาการันตีถึงผลงานคุณภาพที่มาร่วมงานกับ Netflix นะครับอยู่วงการมาอย่างยาวนานเช่นกันครับขอเสียงต้อนรับคุณนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี พี่นุ่นมาทางนี้ก่อนพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นุ้ยรู้แล้วพี่ได้ยินเสียงกรี๊ดไกลๆนึกว่าตรงนู้นไม่อยู่คุยกับนุ้ยก่อนพี่นุ่น
ใช่พี่นึกว่าอยู่ตรงนู้น ใช่ โอเคค่ะ
อันดับแรกให้พี่นุ่นทักทายทุกท่านที่อยู่ที่นี่รวมถึงทางไลฟ์นะครับที่รับชมอยู่
ค่ะสวัสดี
เพราะว่าการร่วมงานกับ Netflix บอกเลยว่า ความภาคภูมิใจของนักแสดงคนหนึ่งได้ไหมครับพี่นุ่น
ก็มีโอกาสได้มานะคะดีใจมากๆค่ะตื่นเต้นด้วยวันนี้อลังการมากค่ะ
นุ้ยเชื่อว่าแฟนๆของพี่นุ่นก็น่าจะต้องเดาออกว่าพี่นุ่นรับเล่นเรื่องอะไรและแสดงเป็นใครถูกต้องไหมครับพี่นะครับแต่ตอนนี้ เราจะพูดเขาหรอกพี่นะแต่คุณเรื่องของเรื่องพี่ตอน เนี่ยนะตัวจริง
เมื่อกี้เขาบอกว่าพี่
ปอย ปอยตชดา หลุด แต่ไม่ต้องพูดปอยหลุดไปแล้วนะครับแต่นี่คือตัวจริงครับไม่มีหลุด ปะทะกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะฮะสำหรับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้กว่า 40 ชีวิตเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ เรียนแจ้งว่าใกล้เวลาที่ด้านในจะเป็นเฉพาะงาน Next on Netflix Thailand เท่านั้นใครที่มางานนี้ก็จะได้ร่วมกับพี่ๆ
ปังแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับก็มีทั้งเหล่าศิลปินดารานักแสดงผู้กำกับของเรามาถ่ายกันหมดแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักมากเลยนะครับเอาล่ะนี่นะฮะก็จะเป็นบรรยากาศงานคร่าวๆนะครับซึ่งถ้ากล้องเนี่ยบรรยากาศพรมแดงเนี่ยก็จะขึ้นฮอลล์แล้วนะฮะซึ่งเราจะมีทำการแถลงข่าว Next on Netflix นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่ม6 โมงเย็นนะครับอย่างที่สัญญาไว้นะครับเราจะมีการเล่นกิจกรรมด้วยนะครับซึ่งจะแจกของรางวัลให้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่และตอนนี้นะผมอยากเล่นเกมเหมือนกันนะครับเราก็ต้องแชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วยให้ใครหลายๆคนครับเห็นนะครับโอ้โหกันภาพงานนะครับแล้วก็ความตื่นเต้นนะครับแบบสุดยอดเลยนะครับกับงานนี้ของเรานะครับเดี๋ยวตังจะขออนุญาตนะครับนี่มาเล่นกิจกรรมตรงนี้ดีกว่ามาเล่นใน backdrop สวยๆนะครับให้คนทางบ้านได้ร่วมเล่นกิจกรรมด้วยนะครับซึ่งบอกไว้เลยนะครับว่าของรางวัลนะครับตังอยากจะ spoil นิดหน่อยเพราะว่าโอ้โหมัน exclusive จริงๆก็จะมี 20 ชิ้นครับซึ่งเหมือนกันนะฮะ 20 ชิ้นเนี้ย